ต้องได้ขึ้นคนเดียวเลยมันสั้น
อืม
นี่คือหัวปูนาเก่า
อืม
สั้นกว่านี้
บ่ ตอนนี้ขับรถเข้าป่าเด้อ พี่น้อง เส้นทางธรรมชาติงาม เบิ่ง นี่ โอ้โอ้ครั้งแรกนี่นี่เข้าป่าแล้วเห็นถนนแบบ ขึ้นภูแบบเป็นคอนกรีต ขึ้นสบายเลย หนึ่งกับสองเนี่ยนะสลับไปมาไปมา โอ้สูงด้วยครับเด้อพี่น้อง อันนี้ป่ะ โหดเกิน เข้ามาสุดแล้วนะครับ เบิ่งวิวข้างล่างงามขนาดเลย ไป โอ้ยแมงวัน ไปขึ้นรถ เดี๋ยวสิพาลงแล้วไปเนี่ย เบิ่งวิวตอนลงเด้อพี่น้องเด้องามขนาดเลย บ่เคยมาได้มองนี่ เป็นสถานที่ลับ ลึกลับเขา <laughs> อาจจะบ่ได้เว้าเด้อเพราะว่าตั้งสมาธิขับรถลงข้างล่างก่อน โอ้ชันแหงเนาะ วิแถวนี้ก็ปลอดภัยแล้ว โอ้ อ่ะ โอเค พาเบิ่งบรรยากาศไปนี่ครับ โอ้โห ธรรมชาติ ชุ่มชื้นเด้ออยู่อยู่แถวนี้ งามนะครับ เดี๋ยว อันนี้กะ ภูเขาเนาะภูเขาแต่ละลูกมันสิมีซื้อเด้อพี่น้องเด้อมีซื้อทุกทุกลูก แต่ผมว่าซื้ออย่างแน่มันมันมีหลายโพด เขาน้อยเขาใหญ่มีซื้อเบิดคน อืม เป็นเขาเล็กเขาใหญ่จะมีชื่อทั้งหมดเลยนะครับ ชื่อก็ไม่ใช่ชื่อซ้ำกันนะจะเป็น ชื่อแยกออกไปคนละชื่อเลย บรรยากาศข้างทาง ธรรมชาติสวยงาม อันนี้เป็นเส้นทางเข้ามาป่าเฉยๆนะครับ ไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้าน ไม่มีหมู่บ้าน อันนี้เป็น ขาออกนะครับขา เมื่อกี้เข้าไปแล้ว อันนี้ออกออกข้างนอกทีนี้ ให้ดูบรรยากาศธรรมชาติข้างทาง เส้นทางธรรมชาติสวยงาม ตอนนี้นี่ครับ อยู่ที่สะพานไม้เนาะ บ้านนากอกนะครับ สบายดีไอ อันนี้น้ำช่วงฝนตกนะครับ เมื่อคืนฝนตกแรงน้ำก็เลยขุ่นปกติน้ำเป็นสีฟ้าสีเขียว สวย
มีดไฟวินอะไรคือกว่าไปแสนหนึ่ง
นี่เบิ่ง
แสนหนึ่ง
เป็นเล่นน้ำ
ไปแช่งตัวว่างกว่าดี
ดีนะ ว่าการเงินเป็นแค่ก็ได้เหรอ
ก็มาเด้อ
เด็กน้อยมาเล่นน้ำอากาศร้อนนะครับเมื่อกี้เนี่ย มื้อนี้แดด
ไปเจอที่มอ เจอที่มอมัวอ่ะ
เมื่อคืนฝนตกนะครับที่นี่ ดูบรรยากาศข้างหลัง สวยงามเหมือนภาพวาด พาไปดูเด็กน้อยเล่นน้ำก่อน หมู่บ้านนี้คือสวยเนาะ วิวหลังหมู่บ้านนะครับเป็นภูเขา เขาทุกลูกนี่คือสามารถขึ้นได้หมดนะครับมีทางขึ้น แต่เด็กๆแถวนี้นะ ขึ้นหน้าผานะครับโอ้โหเก่งมากเลย ปีนขึ้นหน้าผาด้วยมือเปล่า <laughs> อย่างโหดร้าย สุดยอดเลย ไปไปเบิ่งเด็กน้อยก่อน ก็อาจจะพูดลาว ผสมไทยไปด้วยนะครับ บางครั้งผมก็ลืม พูดไทยบ้างพูดลาวบ้าง เลิกจะบ่มองนี่ เลิกเบาๆน้ำ บ่เลิกบ่
ฮะ
เลิกจะบ่
รถมาได้น้ำนี่ครับยามนี่ครับ
ยามนี้บ่เลิก
น้ำยังบุหลาย
บ่ เพิ่นว่าช่วงนี้น้ำยังบ่หลาย
น้ำเลิก
บ่ อ่ะมันคือมีทางลงแต่มองนี่
นะ แต่ก่อนน้ำนี้ขาดวางได้น้ำเนี่ย
อืม
พอยามแรง ยามนี้ยามคนบางทีก็ท่วมไปเลย
ท่วมสะพานท่วมสะพานเลยบ่ โอ้ เด็กน้อยบ้านนากอกเล่นน้ำ
อ่ะนาย
<laughs> คือสิเย็นเนาะแต่ว่าเล่นบ่ได้เด้อทางนี้ บ่มีเสื้อผ้าแล้ว <laughs> ดูบรรยากาศ อากาศร้อนเนาะมาเล่นน้ำนะครับ ไป โอเคเนาะพามาดูบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อก่อน เดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าเนาะ ตอนนี้มาเลาะทุ่งนานะครับ อยู่เมืองมหาชัย มากับสาวยุบ้านนา เมืองทุ่ง ช่วงนี้นะครับ ปลาเข่างามนะครับ ดำนาเกือบแล้วเบิดแล้ว ทุ่งนาแบบ ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ มีเสียงกบเขียดน้ำเนาะ <laughs> เกือบตกคันนา อู้ลมเย็นคักขนาดครับ ลมพัดเย็นดี ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ ชอบมากเวลามาลาวหน้าฝนนะครับ เวลาฝนหยุดตกเนี่ยจะเขียวสวยนะครับ แล้วก็ มีหมอก แต่ว่าในกล้องอาจจะ ไม่ค่อยเห็นแล้ว เพราะมันเริ่มจางไปละ อันนี้เป็นเขต เป็นเถียงนานะตรงนั้น เดี๋ยวดูต้นข้าว ข้าวงามเนาะ ดำนาสวยเนาะ เขียว สวยงาม แต่ก็ต้องเดินระวังนะครับ เพราะว่าคันนามัน เล็กๆคันนาไม่ใหญ่ ฝั่งหนึ่งดำแล้วฝั่งหนึ่งยังไม่ดำ อุ้ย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  โอ้ย ดูคันนาครับคันนากับขาคนนะ คันนาใหญ่ กว่าขาสองข้างนิดนึง โอ้ เมื่อย เหนื่อย เดินมาแค่นี้นะครับยังเหนื่อย ไป เดินทางต่อดู ชาวบ้านดำนากัน ช่วงนี้ ทุ่งนาได้น้ำนะครับ ได้น้ำเยอะเลย ไปทางไหนเนาะ เหนื่อยนะครับ เดินมาไกลอยู่ แต่ว่าโชคดีที่ยังมีอากาศเย็นนะครับ ไม่ร้อน ที่เหนื่อยคือพายกระเป๋ามานะกระเป๋าใหญ่มาก เนี่ยเพิ่นดำนากันสองคน โอ้เร็วขนาดเลย สีแล้วเลยให้เดียวนี่ ให้ใหญ่นะ ลงมาดำแต่จังโมงแม่เนี่ย ให้เนี่ย
จักโมงสูง ห้าโมง
อืม ให้นี่มาดำแต่ห้าโมง
จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
ห้าโมงเช้าเด้อ อันนี้สิบโมงแม่นสิบโมงครึ่ง
อืม
ดำกันสองคนเนาะ ให้ที่เห็นแต่น้ำพุ่นก็คือแม่นเบิดเนาะของเพิ่น บ่ได้จ้างบ่ตะ
อืม แถวมันนี่ก็ไปจ้างเลยดำเอา
อ๋อ เดี๋ยวมันก็มี
อยู่แถวนี้มาก
กามาผ่า
มากเจ้านะจาง
อืม
<laughs>
เขาดำเอง
อืม เงินข่อยก็จ้างหน่อยเดียวแต่ว่าส่วนมาไปดำเอาแห้งซ้อยกัน อืมแถวบ้านเด้
เออ นี่ไผกระดำไผกระดำมันเลยบ่บ่ได้เอาแห้งเดียว
<laughs> ดำพร้อมๆกันเนาะ
อืม ไผก็มีน้ำละยางไผยางมันละเลยแล้ว
<laughs>
บ้านก็อยู่ไส
อยู่อยู่ไทย อืม มาแต่ไทย
คือบริปากอันไทยเนาะ
<laughs> ฮะ มัน อยู่ทางพุ่นเนาะอีสานเนาะของห้อง
อืม
แถวนครนี่เหรอ
อีสานก็ เว้า เลยนครออกไปอีก สกลนครเนาะคือมันจังหวัดเขาอยู่
อืมแต่พ่อจะบ่คือเนาะปาก
เขาห้องมัน ภาษาญ้ออยู่บ้านนะ
อืม
บางคนก็ยังว่าที่ว่าเป็นคนลาวพู้นแหล้ว
นั่นแหละ
ว่าเป็นคนลาวของดี
อืม ใครก็บ่ได้เว้ารถคนไทยค่ะ
เอาคือเดียวกับลาวเนาะ
อืม
แม่น
ทั้งทั้งพูดแล้วเมื่อละเนาะ
มันก็มียังบ่แล้วก็มี
เออ
มันอยู่อยู่พุ่น เดี๋ยวนี้เขาบ่ค่อยดำอะนะบ่ค่อยมีดำแล้ว
อืม
แต่ก็บางหม้องก็มีคือเก่า
อันแบบแบบใดจังจังไม่ดำค่ะ
<laughs> ท้องแม้แบบ
มีมี มีมีรถดำเนาะ
แม่นครับ มีรถแล้วก็แบบว่า นาหวานบ่เขาฮ้อง
เออ เออเออเออ หน้าว่าน หน้าว่าน
รอเพิ่นก่อนเพิ่นสิมา แจ๋แจ๋แล้ว
ส่วนหลายก็ว่านละแม่ละทางนี้คือเดียว
อืม
ผู้ว่านก็มี
แต่อยู่นี่มาเห็นดำดำนะเป็นส่วนหลาย
อืม
ไปทางอัน อย่างน้อทางอันคูนคำ มีแต่เด็กน้อยตามทุ่งนา ดำนาอยู่
อืม อืม
<laughs>
อันนี้ก็หาขึ้นแลนแช่นี่สองคนนะ
บ่
แค่นั้นคือพอแล้ววันนี้ค่ะ
อืม
คือว่าหนาว
อืม
ลิ้นน้ำขี้ตุ่มอยู่
อ่าพามาเบิ่งเป็นดำนาจักหน่อยเนาะ บรรยากาศข้างหลังก็งามขนาด ไปตาดำบ่เมื่อย
เออ
<laughs> มื้อนี้ใครอากาศดี
อืม
แต่ถ้าเฮ็ดเวียกก็คือสิร้อนอยู่นะ แต่เพิ่นอยู่ในน้ำเนาะ วิวบรรยากาศข้างหลังก็มีแต่ภูเขาเนาะอ้อม งามขนาด <sighs> อันอันนี้บ่อนกานะ โอ้ลกลกจากตรงนี้ออกมาดำข้างนอก โอเค เดี๋ยวพามาเบิ่งเพียงตอนนี้เนาะ ขอบคุณที่รับชมเด้อ โอ้ย พาชมบรรยากาศระหว่างเดินทางนะครับ คือแถวนี้นะครับ มองไปทางไหนสวยทุก ทุกจุดทุกที่เลยเนาะหันไปทางไหนก็งาม โอ้เพิ่นลกเราลกกาคนเดียว ภูเขามีแต่ลูกงามๆนะครับ อันนี้มีเถียงนาน้อยอยู่หนึ่งเถียงนี่ ก็ เป็นชนบทอีกชนบทหนึ่งนะครับที่บรรยากาศสวยงามนะครับ มีวิวสวยเนาะ ข้างบนบนมีหมอกนะครับ หมอกหมอกเริ่มจางแล้วตอนนี้ที่อยู่กลางๆกล้อง เถียงนา ต้นหมกมีผมหมกม่วงพร้อม ฝั่งนี้ก็กำลัง ทำนาเหมือนกันนะครับ ส่วนมากส่วนมาก ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จนะครับอาจจะทำที่หลังฝั่งนี้ พอมารอบก่อนนะฝั่งนี้ยังไม่มีอะไรนะครับยังเป็น เป็น ยังไงอ่ะยังไม่มีต้นข้าวนะฝั่งนี้ มาครั้งก่อนฝั่งนี้มี กำลังดำนานะครับ ก็มากับ ลุงปีเตอร์เลาะซอแซบนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ฝั่งสปปลาวนะครับบ่าวต้อยเนาะชื่อ YouTube ก็วิถีชนบทนะครับ ชอบบรรยากาศมากเลย ตอนนี้เริ่มจะหนาวแล้วนะครับบรรยากาศ บรรยากาศดีเกินจนจะหนาว เถียงนาส่วนมากจะเห็นเป็นพวกไม้สานนะครับ บางทีก็มีเป็นบ้านคนก็เหมือนกันนะครับใช้ไม้สานเอาเป็นฝาบ้าน ฮะ
เอาถ่ายหน่อยหน่อย สบายดี
สบายดีผู้บ่าว้
โอ อันนี้เจ้าซื้อจังไหน ชื่อซิด ซื้อซิด
บ่าวซิด
เจ้าสิไปใส่นี่
ยาบนข้อ
เอาบักก้อ
บนข้อ
บักค้อโอ้กินส้มบ่
มาข้อ
โอ้มาเฮ็ดหยังนี่มาเฮ็ดนาบ่หรือจังได
ไม่น่า
มาเฮ็ดนา ช่วงนี้พักเที่ยง ก็เลยสิไปหาบักค้ออยู่ไส เทิงภูนี่บ่
อะไรล่ะ
โอ้ มันมีหลายอยู่เทิงนี่นะ
บ่อะไรไปเก็บเอาในหมู่บ้าน
หาเก็บเอา โดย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 น่าจะทงนะฮะ
อะไรนาทุ่งเดียว
ทงเดียวแล้วละ โดยโอเคเอาขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจเด้ออ่ะ
เดี๋ยวพอกันใหม่เด้อ
เจ้าอยู่บ้านนี้เนาะ เป็นอยู่บ้านนาโพเนี่ยแหละนะ
ว้าว มาเฮ็ดนา ไปหาเก็บบักค้ออยู่เทิงนี่ครับ
เฮ็ดนาแล้วก็ไปหาเก็บมะข้อ
เทิงภูนี่แหละ
มะข้อกินส้มเนาะ
ว่ากินส้ม
อ่ะ โอ้เบิ่งขนาดน้ำน้ำตื้นๆนี่ก็ยังเป็นออกเขียวๆฟ้าๆนะครับ น้ำใสนะ มันบ่เป็นขี้ขี้ตมได้ครับเนี่ยเนี่ย ใสกิ้งเลย เอาเดินทางต่อ โอ้งัวหลายขนาด นี่พี่น้อง มีแต่งัวนะครับเต็มอยู่ ย่างเลาะตามทางก็มี อืม นี่นะข้ามถนนไม่ดูรถนี่ <laughs> งัว ตอนนี้โอ้โอ้โห สุดยอด เมื่อกี้เพิ่นเอาสายยางนะครับมากั้นไว้ เพราะเพิ่นเอา ไม่ใช่สายยางเอาไม้มากั้นสายยางดูดน้ำเนาะเพราะกลัวว่ารถจะเหยียบแล้วสายยางแตกนะครับ บรรยากาศระหว่างทางดีมากเลย นู่นครับ ยอดเขานู่นนะครับ หมอก หมอกยังมีอยู่นะ ตอนนี้ก็เวลาก็สิบโมงแล้วนะ ก็ดูครึ้มๆด้วยแหละ เหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ก็ไม่ตก ฮะ เกิดอิหยังขึ้น
ลอตเตอรี่ตก
ลอตเตอรี่ตก โอ้
มืออื่นเด้
เงินเงินล้านตก <laughs> อ่าลอตเตอรี่มันลาตก ต้องลงมาเก็บเอาก่อน ตกใจหมดนึกว่าโทรศัพท์ตกนะครับ อ่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวนี่ก็พาดูระหว่างเดินทางนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ตอนนี้ก็อยู่กลางป่ากลาง ไม่ได้อยู่บนเขานะนู่นหมอกหมอกอยู่ข้างบนนู่นนะครับ โอเค เดินทางต่อ